ไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับที่ซันออโต้คะ
เราคิดว่าที่นี่บริการดีนะเรามาครั้งแรกใช่เรามาครั้งแรก
บริการดี แล้วเฮียซันเขาแนะนำอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นไงบ้างคะ
โอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมคะ
โอเคโอเคดูหมดแล้วโอเค
ใช่ไหมคะ
ในรถก็โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแหววนะคะ จากร้านซันออโต้ค่ะ วันนี้นะคะมาส่งมอบรถให้กับคุณพี่อำไพนะคะ อยากจะสอบถามพี่อำไพค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถกับที่ซันออโต้คะ
เราคิดว่าที่นี่บริการดีนะเรามาครั้งแรกใช่เรามาครั้งแรก
บริการดี แล้วเฮียซันเขาแนะนำอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นไงบ้างคะ
โอเคเลย
โอเคเลยใช่ไหมคะ
โอเคโอเคดูหมดแล้วโอเค
ใช่ไหมคะ
ในรถก็โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่ร้านซันออโต้เปิดทำการมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับนะคะ ซื้อรถที่นี่ค่ะ เหมือนมีอู่เป็นของตัวเองเลยนะคะ ตรวจเช็ครถฟรีตลอดอายุการใช้งานให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนไม่มีเครดิตค่ะมาหาเราที่แรกนะคะ ได้รถใช้แน่นอนค่ะ วันนี้แหววแล้วก็พี่อำไพขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ